เอาแล้วยินดีต้อนรับครับ Welcome to ครับ
Welcome to อะไรล่ะ
Welcome ไงต้อนรับครับ
เอาแล้วถ้าเว็บไม่ค่ำอ่ะ
เอ้า ไม่ <laughs> come ไม่รู้แล้ว อ่ะ
ไปกดกด
ไม่รู้แล้ว
กดสิพี่
หมดแล้วหมดแล้วมาแล้วครับสองหนุ่มครับ
สองหนุ่มไม่ต้องดงไม่ต้องดูแล้วมั้งฉากอะ
เฮ้ย ไม่ดูอ่ะเอาเลยนะ
แล้วแต่
เอาเอาเลย เอาเอาเลย
แล้วก็เอาสิ
เอา
เออกดเองก็ได้วะ
กดด้วย อายุคุณพร้อมแล้วเหรอ ที่จะไปเป็นเอ่อเอ่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์ไหม
สร้าง arena ใหม่
<laughs> อารีนา
เอาไม่เห็นเหรอ
เขาบอกว่าจะสร้างแผ่นดินใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 เจ็บเจ็บเจ็บ
แป๊บแป๊บ อ่าได้แล้วด้วยยกได้แล้วด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีเขียนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ความแตกต่างไง เขาความแตกต่างเนี่ย
เฮ้ยเอาปล่อยมันปล่อยมันไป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 
ไปไปเถอะ ไปแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อรู้แล้วเขียนยังไงต้องเอาโยนใส่หัว
เหรอ
มั้ง
เอ้า งั้น
ต้องโยนใส่หัวมันโอ้ย
อ๋อกระโดดโยนนึงกระโดดไงวะ
เอา
เอา
เลยไป
เอา แบบแบบ ไป
จ๋อมลงล่างดิ
เอาเฮ้ย
เอา
เอามาอะไรไหนเนี่ย
จ่อโอ้จ่อ
ครับอันนี้สองวีรบุรุษครับสร้างตำนาน
ลอยมาเอา
แป๊บนึง
ต่อยยก
เอา
เออ
อืมอืมอืม
อืออืออือ เสียงอะไรตองตอง
โอ้ดูดูดูเอา
อุ้ย
มาคนนั้นยังสู้ไม่ได้เหรออ่อนหัดเสียจริง
เปลี่ยนคนแล้วเฟ้ย
เอาเหรอ นี่นี่เปลี่ยนคนยังวะ จับดิจับจับจับมันเวียงเลย เออ
เอาเอาเอา
สู้มันดิ เออ มามามาเก็บเงิน เฮ้ยสู้บนบกเราเอ้ยสู้บนน้ำเราเสียเปรียบนะเว้ย
อืมอืมถีบถีบถีบรัวถีบรัวยกยก
นะ นี่ดูดู
อือหือ
เอา ขวางทำไมเนี่ยนะ
เอา
คุณเชื่อเปล่า Kunio เนี่ยมันจะมีพี่น้องชื่อทูส
พูดเลย
นะ
พูดเลย
ทูสนี่ไงไม่เห็นนะ
นี่ นี่ นี่นี่ เอเคนี่
เอาเลย เอา มีส่งของด้วยนะ เฮ้ยปลาปลาปลาเอา
เอา เอา เอาเอา
ไปใหญ่แล้วครับ
รู้สึกว่าจะมีท่าเตะพิเศษด้วยนะ
ต้องโทษ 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 เอ้า
ดูดูดูท่าเตะพิเศษท่าเตะพิเศษ
ถีบแบบ เฮ้ย
นี่ก้านคอ
เราจะอยู่ที่นี่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวมันก็หมดมั้ง
โจรป่ามันบุกกันเนี่ยฮะ ฮะฮะ
กู้
เดี๋ยวจับเวียงเอง เฮ้ย ขอจับเถอะ
ก็จับสิครับพี่
เอา เอา
รู้สึกว่าทางนี้จะไปได้ด้วยนะข้างบนน่ะ
เฮ้ยนี่ไง นายพลเว้ย
เนี่ยข้างบนน่ะ
แป๊บนึงสู้นายพลกัน
มั้ง ไปไม่ได้นี่หว่า
ขุนพลด้วย
นี่
เฮ้ย อย่าพึ่ง
เหยียบหัวกูทำไมเหยียบหัวกูทำไม
เออ
เหยียบทำไมเหยียบทำไม
ขึ้นบกเอา
เออ ยังยังไม่จบอีก
เอาเอา เฮ้ย
อัปเปอร์คัตเลย คัตนี่ อะไรอะไรกับหัวกูฮะ
อะไรวะ ยูกิพูดเลย กินมัน กินมัน กินอะไรวะ
ยูกิ ยูกิไปเล่นไพ่กัน ยูกิ
เฮ้ย มาแล้ว เพลงตื่นเต้นงี้
อือ
ฉันชื่อ
ไม่รอ ไม่รอ ไม่รอเวลา
กินป้า
ไม่รอเวลา ไม่รอเวลา
คนนะ ชื่ออะไรวะ ชื่อกินป้าด้วย
คุณป้าที่หน้า
เอ้า มันเขียนกินป้าไม่อ่านเนี่ย ดูดู
วางนี้ เอา
เอ้า
เอา กระตุก
เอ้า
กระตุก กระตุกกระตุก
กระตุกด้วย เอา เอา
เอา เอาโห
อย่า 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 อย่ากระตุก
เอ้ยพี่ไปลงอะไรเหลือแต่หัว
นี่ไง ไม่เห็นนะ
อืม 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 กูเตะเขาทำไม
ตายแล้ว
เจ็บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเงินเงินเงิน เงิน เงินเงิน
<laughs> ใครได้วะ
ไปทางไหนวะ
เฮ้ย ทางนี้ดิ
เขาบอกขวาร้ายซ้ายดีนะเว้ย ไปทางขวา
เอา อ้าวใคร
เอ้า เฮ้ย อ่านก่อนดิ จะรีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ย
รู้ละอยู่เฉย อยู่เฉย
อะไร
วาง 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 วางถังลง วางถัง วางถัง เอา กะ กะกะกะ
ปลาให้ลงดิ เอ้า เอ้า
อุ้ย
พอเหอะ เดี๋ยวมันจะเลือดจะหมดอ่ะ
นี่
คอยดู
ไปไหน ทางไหน
ทางล่างเว้ย เขาเป็นคนชั้นบนไม่ได้
อ้าว
เอ้า
อ้าว ไม่อ่านเลย
มัน มันหายไปเอง
อย่าตกอย่าตก ไฟไฟ
ทำไมวะ ไฟเหรอ
มั้ง ลองตกดูดิ
เห็น ดูฉันรู
โอ้ อ้าวไม่ใช่
้เอ้า
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โห รู้เลย
รู้เรื่อง เอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ย ต่อมาไม่ใช่เหรอ เอ้ย ไปซื้อของกัน รู้สึกว่าเราจะตายกันแล้วนะ
อะไรเมนู
โอ้นี่จีว่า มันไม่ใช่อะ คุณจะรับอะไรดีคะ
Will will you อะไร start
อะไรวะ เอาเลย มา เริ่มที่หนึ่งร้อยครับ มันคืออะไรเนี่ย มีแอค
ไม่รู้
มันบอกมีแอค มีแอค โอ้เลือกคุณเต็มแล้ว มันบอก
มีมี มีแอค
เฮ้ย นี่ไง วิสแม็ก
คอม คอมเอ็ก
แทนขอบคุณยินดีต้อนรับ เขาคุยกับคุณแล้ว
อ้าวอ้าว กูเหรอ อ้าวกดผิด
เอา ซื้อเลย
ซื้อมั่ง
เออ ชัวร์
เงินกูเยอะกว่า
โอ้โห เงิน ไอ้แป๊บนึง เต็มขอบคุณ
อ่ะ เยสเลือดเต็ม
แป๊บนึงนะ หมู่บ้านเนี้ยเขาเล่าว่าจะมีของอยู่
ไปไหน อ้าวเก็บมาได้ไง
ตามมา มาทางนี้
เก็บมาได้ไง
เราจะไปดูการแสดงตลก
ดกอะไรนะ
เฮ้ย ไปเถอะ
เอ้ยอะไรดองโก้
เอ้า
อะไร
ออกออกเลย ออกเลยไม่รู้
อะไรอ่ะอันหนึ่ง
ดันโก้คืออะไร
แอนโก
แดนโก
แดน
นี่คือต้องแดน คือเราต้องเต้นก่อนไปใช่ไหมเนี่ย
เอ็น ไอ้อันนี้อะไรอ่ะอ้าวอ่านไม่ทันเฮ้ยช่างแม่งไปเถอะไปยัง
ไปเลย
ไม่ไป
เอ้า
ไป
โหดูเลือดดูเลือด
ไม่ไป
เลือดนี่เต็มเลย
ไปไม่ไป
เอ้า
อะไร อะไร Are you ready
คุณมันก็ถามว่าคุณพร้อมหรือเปล่า
บอกเออ เยส
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนเนี่ย ผมเคยขึ้นอยู่ ถ้าเกิดจำไม่ผิด เอ้า
เหมือนพื้นน้ำแข็งเลยโคตรลื่นเลยเอาวิ่งค้างด้วย
ดูดิ ระวังนะเว้ย
จำด้วยว่า damage ไอ้นี่สูงเฮ้ยเข้าทางนี้ดิ
เฮ้ย ข้างล่างดิ
เข้าได้ปะวะ
ข้างล่างดิ
เอาไม่ได้นี่หว่า
ตรงเนี้ยโหด เอ้า
เอา
แป๊บนึง
จำได้ว่าตรงนี้มันจะมี
เออ ตรงเนี้ย อ่ะ
อ้าวมอนไม่มีไอ้ดักมันจักมันจัก
นี่นี่นี่ เจอแล้ว คง เฮ้ย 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 เข้าเว้ย ผมจะพาคุณไปดู กูโลก เอ้า เอ้า
คุณจะเข้าไปไหน
มัน มันคืออันเนี้ย ไม่เอา
อุ้ย
อุ้ย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย อืม ทะยันทยอยซื้อ ผมว่าไปข้างบนเถอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ นั่นน่ะ ถ้าเกิดมันเป็นเหมือนเดิมครับ เอาเว้ยเจอโจทย์เลยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เบรก เบรก อืม
เอ้ยเอ้ยหิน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 
อืมอืม อืม เออพูดอะไรอ่ะ
หิน ไม่พูดอันนั้นเลย
เออเออ
หินบอก
เออดูดู
หิน
ดู ดู ดูดู
ว่าเอา
โอ้ ไม่มีใครเก่ง
เอา
ไม่มีใครเก่งเท่าเราแล้ว
เอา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 
โคตรน่าสงสารเนี่ย เอาก็เตะกันทำไมเนี่ย
ขอเก็บหินแป๊บ
อืม อืม หมุนอีกแล้ว
ทำไมมันลื่นจัง เอาเอาอืมอืมปล่อยแม่ง
เอาแล้วครับตอนนี้ ตุ้มครับกระโดดขึ้นมา
อืม
ทีบ
อืม
เอ้า
อะไรไม่รู้
เออ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ขึ้นมาแจ้งเตือน
จับเหวี่ยงมั่งจับเหวี่ยงมั่งทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรอะ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง เรา เราสุภาพบุรุษที่ดีครับ
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ
อืมอืม อืม เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้องถามว่าอะไรยี่สิบเก้า
โอ้โห ดูเลือด ดูเลือดครับ
เออ
ดูเลือดความแตกต่าง
<laughs> ดู damage ดิ
ดูดูอืม
ดู damage
เอ้าโอ้โหโอ้โหยี่แปดอืมอืม
โอ้ย
อุ้ย แล้วหลอดหนึ่งพอ
โอ้โห
แม่งได้ตายจริงๆ
เดี๋ยวทางนี้ก่อนเอาขึ้นไม่ได้ทางนี้ทางนี้
อันนี้เรารอบอสดิ
ขอขอขอนี่ขอนี่ก่อน
เอาเก็บดิเก็บเลย
โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ
บอสมา เฮ้ยอีสองตัวเนี้ยน่าจะเก่ง
อ้าวอ้าว เก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอทำไมมันเดิน
เออ มันบอกว่าทำให้พวกเราลืมอะไรเนี่ย
ลืมอะไร
ลืมอะไรลืมอะไรลืมอะไร
ลืมอะไร ลืมอะไร ลืมอะไรครับลืมลืมอะไรเอ้ยเหวี่ยงได้เหมือนกันเหวี่ยงเหวี่ยงอ้าวกลับมาหาเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงอ้าว
ลืมอะไร
อ้าว
เออ อะไรมึงยังจะมาอีกเนี่ย นะดูลูกน้อง กินมันอย่างเงี้ย
ถอย
อย่าโยนได้ไหม
ถอย
โหโคตรโหดเลยไอเนี่ย
เออ เออ เออ
เอาเลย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 ตอนเนี้ย
เตะเตะ โยนมางี้
เอาเอา
เออ เอา
แบบนึง
ทิปทิปนี่ถอยเอา
เอา เออ แบบนึงนะ <laughs> วันนี้เลย
ฮ่า
เฮ้ย
เอาทำไมกูเด้งวะ
เฮ้ยไหนบอส
บอสไม่มี
อะไรวะ บอสจะไม่มี
เอาหาย
มันต้องมีดิ
เอา
เอา
เมื่อกี้ตัววับ
เอา
เอา
ออกไปว่ามันลงมาข้างล่างไงเข้าใจอะ
เอาเอา อะไรวะ
ลงมาข้างล่างนี้เลยนะ
อันนี้ไปไหนได้บอก
ก็ข้างบนไง
เอาโดดโดดไม่ขึ้นอ่าโดดอ้าว
เอากดพร้อมกันดิเร็วๆเออระวังระวัง
เออ นี่เอ้ย โอ้
เอาละครับ ทีนี้ก็พร้อมอยู่นั่นแหละ
ถามเหมือนเดิม
พร้อมแล้วเนี่ย โอ้ยด่านนี้
เฮ้ยเฮ้ยต่อไม้จำได้ว่าเหยียบเหยียบแล้วมันลอย
เออใช่ด่านนี้ด่านนี้ต้องพกของมาจะดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเหยียบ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 
เหยียบมันดิ เอา
อะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้
เออ
เน่
เออ
ตา save คุณจะ
เนี่ย
save ทำไมล่ะ
เอาแล้ว
เอาเอ้ย
โอ้ อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยระวังหลบหลบ
ระวังเลือดคุณนะเลือด
เฮ้ยนี่นี่นี่ผมรู้ผมเคยไปทางนี้มาก่อน เมื่อชาติที่แล้ว
ทำไม
เฮ้ยมานี่เอา
เอา
ขึ้นมาทางนี้ครับ กระโดดเลย อืมนี่โอ้โห
โอ้ ทำไม โดดโดดแข่งโดดไกลกันนะ
นักกีฬา
โอ้ เอา
เฮ้ยระวัง
เอา
อุ้ยถามนั่นแหละอะไรเนี่ยฮะ
นี่ ไหน แล้วไหนมันนะ
เออ
ไหนมัน ไหนไหนไหนไอ้
ไหนเอ้ยนั่นไงไอ้นั่นโหดด้วยระวังครับ
โยโนะ ยูโนะ
ยูโน ย่ามันบอกย่าอย่าแหวบอย่าแหวบ
ยูโนะ อย่าเฮยอย่าเฮย <laughs> อย่าเฮย
อย่าวิบอย่าวิบ
เอาแล้วจะลอยไปไหนกันนะ
เอ้า ไม่รู้มันลอยกันไหม เฮ้ยโอ้ยนี่โหดด้วย
นี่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 ทำอะไรนี่นี่
เราจะล้มเจ้านี้ไดุ้ครับโอ้เราต้องล้มไม่ได้เฮ้ยเราล้มได้นี่
อ้ย ไม่ต้องล้มละเราล้มแล้วล่ะ
เราจะถือว่าเป็น เราจะถือว่าเป็นแชมป์เลยทีเดียว
อย่าเหยอย่าเหยอย่าอย่าเหย
เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่าเหยอย่าเหย
อืม
อย่าเหย
ถีบไปไหนเอ้ยระวังเอออุ้ยสามสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นหิน
เออข้าคงไม่ไหวแล้วที่จะต่อสู้เออ
อ๋อเอา
ข้าเหนื่อยแล้วเอาเลยอันนี้ข้าจะโชว์ท่าจิ้งจกให้ท่านดู อุ้ยเฮ้ยมันโดนสิบสองแล้ว คุ้มคุ้ม ทำไมผมเราจะดูว่าคุณบาสจะสู้ได้อีกกี่น้ำดูดูครับโอ้สงสัยได้เป็นถังครับดูจากน้ำในเอ้าโอ้โหสามสองนี่อุตส่าห์ไม่ต่อยนะเว้ยโอ้มันยังวิ่งมาต่อยอ่ะดูดิ
ไหลน้ำเลย นี่นี่ผู้กล้าหาญด้วย
ครับ
โอ้ยอ้าว
ตอนนี้ถือว่าคุณ <laughs> เหมือนคน
อิชวะอุยเออเออเออไอ้นาว
เหมือนไอแว่นเหมือนไอแว่นลอยน้ำ
นาวอ้าวมะนาวเค็มน้ำเปรี้ยวอะไรวะ แล้วคุณมันยืนทำอะไรอ่ะไม่ช่วยกันเลย
เฮ้ยแป๊บนึง
ไม่ช่วยกันเลย เอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
อะไร
ตายแล้ว
เอ้า
ตายแล้วโอเค
อย่าเอา
ตายแล้วตังตังตังเยส ได้ได้ตังคนเดียวได้ตังคนเดียว
เอา เอา โอ้โหแป๊บนึง
เอ้ย
แป๊บนึงมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยเออ
เอ้ยเดี๋ยว ไม่รอกันเลย รอกันดิ
มานี่เลย
อ้าว
เอา
ทำไมนอน
เหนื่อย ไปครับ
อ้าวโดดไม่ขึ้นอ๋อทางนี้ก็มี
เอาเขาบอกให้ไป
กลับทางเดิมเออเนี่ยแหละ
คุณนิจิวะ
ดูตังเลย
โอ้โอ้โหโอ้โหอันล่างนี่คืออะไร
อุ้ยเหลืออีกนิดเดียวเอง ฮัลโหล
มิสเตอร์สเตลี่อะไร
อะไรมิ
My Stelly
มิเตอร์ที่ไหนแล้วโอ้
เออ My Stelly โอ้ ชัวร์ขอบคุณ very much เอ้า
ขึ้นจังเลย
พอเลยนะ
คุณกดสิครับ
เอ้ายังไม่กดอีกเหรอ คุณนิจิวะ
เฮ้ยเหลือไม่กี่บาทเอง
จะซื้อกางเกงในจีสติง
G G ล็อก G สติงไม่ใช่ดิ
เอา
เล่นเองมึนเอง
ไปทางไหนดีวะ
ข้างบน
ทางที่ดีที่สุดเนี่ย ทางที่ไปเร็วที่สุดสำหรับเราตอนนี้ไปขึ้นไป โอ้โหจะจะ
เฮ้ยทำไมเรามาตอนแรกไม่เห็นมันวะ
มันกบ มันกบดานได้เปล่าเอ้ยอย่าอย่าไร
กบ กบกบกบเอ้าถือหินมาด้วย
กบด้านกบด้าน
อะไรด้านเออแล้วอยากรู้ว่าเกมนี้มันมีวันจบป่าวะ
ไม่มีมั้งโหเราตายนี่เราถือว่าคลิปจบเลย
อืม แล้วเมื่อไหร่ตายอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยว <laughs> จะเจอบอสตายคู่อ่ะ
อู้อู้ย
โอ้โหโดนแปด
อืออือ
กระทืบมันกระทืบมันเอาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ไป
พาไปดูผลงาน เอาแล้วครับตอนนี้
เยส
อุ้ยอุ้ย
แรงแรง
โอ้น้ำนี้ก็ไหลเหลือเกิน
คุณ
น้ำเหลว
<laughs> โอ้โห
เอา
ไม่น่าไปยื้อเลยเลย
อย่าอย่าอย่านะจะตายแล้วอย่าอย่านะผมยังมีลูกเมียอยู่โง่แล้ว
มีลูกเมีย มีลูก
โง่แล้วลูกโง่แล้วโง่แล้วโง่แล้วเล่นกับโอ
อ้าวอ้าวมันลงไปไหนอ่ะ
เออ เอ้า ลงไปตามมัน เออ
เออทางทางนี้ก็ไปได้
เอาไหน เอา
อ้าว ทำทางโอ้โห
เออ โอ้ยดีนะไม่ตกมาเจอไอ้บอสนั่น
นี่
เอา เนี่ย เฮ้ยมึงจะถือทำไมเนี่ยแป๊บนึง
อ้าว จะตายเพราะไอ้วิ่งชนเนี่ยแหละ
ผมว่า ถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องตาย
อ้าว ตายเลยเลย
ไม่ได้อำหรอก
อ้าว
เอาเอาคุณบาสมายืนนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ของขวัญ ดูครับ เอาของขวัญ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไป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 เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงดิ แป๊บนึงนะ
เออ
บอกแป๊บนึงไงโอ้ยเป็นไรไก่เสานี่วะ
เป็นเพื่อนไงครับ ตื่นตื่นเลยตื่นเลย เออเออเอ้ย
<laughs> ตาย ฮ่า
เฮ้ย แป๊บนึงนะ ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยมึงพอเลยนะ
โปโปโป
โปเลยล่ะมึงพอเลย
ขอขึ้นไปตายแป๊บ
โอ้ เดี๋ยวนี้
อ้าว
อ้าวมึงทำให้กูคืนชีพมึงรู้ไหม นะแต่พอเหอะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไร
อีกสักรอบ
อีกสักรอบอีกเออจัดไป ลงไปเว้ยเผื่อมีบอสเขาบอกทางข้างหน้ามักจะมีบอส เฮ้ย
อุ้ย <laughs> ไม่โดนสูงยัง
เอาละครับ ทาง <laughs> ข้างหน้ามีบอส
อู้หูลงมา
มาครับตอนนี้
อ้าวทำไมเลือดเพิ่มวะ
อืม เพิ่มดิเพิ่มมายืมตัวหน่อย
กูจะตายเพราะคุณเนี่ยแหละครับ
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งมาทางนี้
เฮ้ยเห็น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 หมี
เดี๋ยวจะรอจังหวะคุณบาสจะตายครับ
เห็นที่โอ้โห
ตายเมื่อไหร่หรือว่าเกมเกมนี้เกมนี้ก็จะจบไป
จบคลิป ยังจะเตะอีกยังยัง ยังจะเตะอีกยังยังเฮ้ยเจอถัง
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอ้าหมูอย่าพึ่งไง
อ่ะครอบไป
เอ้า เฮ้ย ตอนนี้ครับมันพูดภาษาอะไรเนี่ย
ถือถือหิน
what
ถือโอ้โหนี่นี่
อ่อนหัดจังวะ ดูดูดูรุ่นพี่ไว้เป็นตัวอย่าง
อยากรู้ทำไมเลือดคุณเยอะจัง
<laughs> คืนชีพไง
โอ้
อ๋อมีวิธีคืนชีพแบบนี้ด้วยไม่บอกไม่รู้
เป็นอะไรกับวิ่งชนเสาวะเนี่ย
เอ้า
ดูนอนดูนอน
โอ้ย ผมว่า มันชัก
เฮ้ยชักชัก
ชักชักชักจะเหนื่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เอ้ยดูนี่ดิ
เฮ้ย
ดูนี่
เฮ้ย
ปึ๊บ
มันโดดเข้าเลยเหรอ
อ้าวถังหาย อ๋ออยู่
มานี่
<laughs>
เฮ้ยโอ้ อืมตายแน่ เฮ้ยไม่ช่วยเลยอ่ะอีกตัวหนึ่งเองเนี่ย มานี่เลยนะ That is luck พวกเราจะจะป่วยแล้วเออเอาเอาแป๊บนึง
เอา เอา
วิชาบางตัว เฮ้ย ไอวิชาบางตัวเอา
เออ ออก
โอ้พอจะได้วิชาบางตัว
เอ้ยกระโดดกระโดดลงนี่
นี่นี่ไว้ไว้เร็วเร็วเร็ว
ไปไหนแล้ว
ไหนบอส ไม่มีแล้วสงสัยต้องจบคลิปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> บอกเอาเป็นไง
อือ
ก็ยังจะเอา
ตาย
เอา
<laughs> ตายตายแน่
โอ้ โอ้ยจบเลย